หลวงปู่ขาว อนาลโย บอกคาถาแก่ชาวเขา ในสมัยที่หลวงปู่ขาวเที่ยวธุดงค์อยู่ทางภาคเหนือ หลวงปู่ขาวท่านได้พักอาศัยอยู่กับชาวเขา ท่านเล่าว่า พวกชาวเขาที่ท่านพักอยู่ด้วยนั้น พวกเขาเป็นคนซื่อตรง ซื่อสัตย์มาก คิดอะไร พูดอะไร เขาก็ทำอย่างนั้น ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม จะสอนอะไร จะบอกอะไร ก็บอกกันซื่อๆ สอนกันซื่อๆ เมื่อหลวงปู่อยู่นานเข้าก็เกิดความสนิทสนม หลวงปู่ได้สอนให้พวกเขาไหว้พระ รักษาศีล และสอนนั่งสมาธิภาวนา ชาวเขาบางคนมีสมาธิดี จิตใจก็สงบ ก็สามารถนั่งได้หลายชั่วโมง ในวันหนึ่ง มีชาวเขาเผ่ายางได้มาขอคาถาป้องกันตัวกับหลวงปู่ เนื่องจากว่าในบริเวณแถวนั้นมีเสือชุกชุม เดินไปทางไหนก็มีแต่เสือ ชาวเขาคนนี้ แกกลัวเสือเป็นอย่างมาก กลัวขนาดว่าบางวันแกไม่ยอมออกจากกระท่อม ยอมอดข้าวอดน้ำไม่กล้าออกไปไหน เพราะกลัวเสือ ด้วยความสงสารชาวเขาผู้นั้น หลวงปู่ขาวจึงได้บอกคาถาสั้นๆ ให้แกเอาไปท่องให้ได้ ตัวคาถาว่าดังนี้ อิติปิโสภควาพระเจ้าสั่งมาภควายันติ เวลาจะใช้ให้ว่าคาถาสามจบ เสกใส่ก้อนดิน และหว่านไปรอบๆที่พักจะป้องกันอันตรายได้ ชาวเขาเผ่ายางผู้นี้แกได้ไปต้อนควายเข้าคอก แกได้พบกับซากควายของแกที่ถูกเสือกัดเอาไว้ แต่ยังไม่ได้ลงมือกินแต่อย่างใด ยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น แกตัวคนเดียวก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ถ้าจะใช้มีดที่พกมา แล่เนื้อควายก็คงจะไม่ทันคงจะค่ำมืดเสียก่อน ถ้าหากจะไปตามเพื่อนมาช่วย กว่าจะกลับมาก็คงค่ำมืดเสียก่อน เสือก็คงออกมาลากเอาควายไปกิน